พริกป่นความเผ็ดที่มากคุณค่า พริกมีอยู่หลายชนิดด้วยกัน นอกจากจะรับประทานแบบสดๆแล้ว ยังนำมาทำเป็นพริกป่นเก็บไว้กินได้อีกด้วย พริกป่นที่หลายคนรู้จัก ไม่ได้มีประโยชน์แค่ให้ความเผ็ดกับอาหารอย่างเดียว เพราะในพริกป่นมีคุณสมบัติที่ช่วยกำจัดเซลล์มะเร็งได้ โดยไม่ทำลายเซลล์ดีๆในร่างกาย นอกจากนั้นแล้วคนที่ต้องนั่งหรือยืนทำงานเป็นเวลานานๆ ควรรับประทานพริกป่น เพราะจะช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อหลังได้ดีทีเดียว ในพริกป่นยังมีสารที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดกระบวนการทำความสะอาดตัวเองของร่างกาย จึงเหมือนได้ทำดีท็อกซ์ไปในตัวอีกด้วย หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube